มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
ดีอีเอส ปิดเว็บไซต์ขายบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์แล้ว 76 เว็บไซต์ครับ พี่น้องอยู่กับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดีอีเอส ครับ ได้ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการปิดเว็บไซต์ที่จำหน่ายออนไลน์ทั้งกรณีผู้ขายและกับผู้ให้บริการบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้เพิ่นมีคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคห้ามขายหรือห้ามให้บริการสินค้าบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าหากฝ่าฝืนจะมีความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคระหว่างโทษจำคุกบ่เกิน3ปีหรือปรับบ่เกิน 600,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับที่ผ่านมาก็มีการปิดเว็บไซต์จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์ไปแล้วจำนวน76เว็บไซต์การดำเนินการของกระทรวงดิจิทัลการดำเนินการของกระทรวงดิจิทัลครับจำเป็นต้องร่วมกับเจ้าของกฎหมายเนื่องจากเป็นความผิดทางอาญาของกฎหมายอื่นกระทรวงดิจิทัลก็ได้ยื่นขอให้ศาลมีคำสั่งตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 20 วงเล็บ 3 ข้อมูลที่เป็นความผิดตามกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาหรือความผิดตามกฎหมายอื่นที่มีลักษณะต่อความสงบเรียบร้อยหรือว่าศีลธรรมอันดีงามของประชาชนโดยเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายอื่นที่เป็นผู้รับผิดชอบการบังคับใช้กฎหมายนั้นๆหรือพนักงานสอบสวนร้องขอไปยังกระทรวงครับก็มีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษากรณีการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในสื่อสังคมออนไลน์และกรณีอื่นๆที่เกี่ยวข้องศึกษาแนวทางผลกระทบและกฎหมายที่เกิดขึ้นในต่างประเทศว่ามีลักษณะเป็นแบบใดหาแนวทางที่เหมาะสมต่อสังคมไทยต่อไปครับมื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ